เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดี แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานนะคะ บ่ได้ยอมแพ้ค่ะพี่น้องค่ะ สิไปเลาะป่าอีกแล้วค่ะ ได้หยังก็เอาค่ะ เฮาบ่ได้มีเป้าหมายว่าสิไปหาเห็ดค่ะ มื้อนี้เฮาไปเลาะป่า เฮาถือหลายอันหลายอย่างนะคะ เพื่อป้องกันไว้นะคะ ถือเสียม ถือหยัง พ้อหยัง พ้อขุดก็ขุดนะคะ ถือไม้สาว แหย่ไข่มดแดงพร้อมนะคะ นำหน้าพาทางโดยเจ๊ตุ๊กตานั่นเองพี่น้อง กับน้องเตี้ยนะคะ วันนี้ลงในหางนานี่แหละพี่น้อง บ่ได้ไปไกลมื้อนี้ เพราะว่าเลาะเมื่อวานนี่น้ำมันเบิดแล้วค่ะ ในปั๊มน้ำมันก็บ่มีน้ำมันขายแล้ว ตอนนี้ ไปเด้อ ไป มาเด้อ มาเด้อ มื้อนี้บ่ได้ไปไกลพี่น้อง ย่างไปค่ะ เจ้ศรีนะ คันขี่รถไปนี่ละค่ะ ได้จูง ขี่เมือเฮือนนี่ก็ย่านได้จูงอยู่นี่นะ ถือเสียมไปด้วยนะคะ วันนี้ เอา คือมีกระท่อมอยู่กลางหน้ามึงเนี่ยเตี้ย เหรอ นำหน้าพาทางโดยเจ๊ตุ๊กตานะคะ โอ้ยโอ้ย ไม่แสนแย่ค่ะ บ่แดงตัวแน่น สมาสั่นก็รอดอยู่ มันสิแย่ยังได้อยู่บ่ มันสิเทิงอยู่บ่นั่นนะ โพโพ ลงมาในฮางนานี่แหละพี่น้องเอ้ย ฮางนานี่ก็ต่อแดนกันก็นาเจ๊เตี้ยเทยเฒ่านี่แหละค่ะ ลงไปในนี่ แต่มันนางบ่อยู่ นางไปบ้านอำมาลาให้เขาไปส่งว่าซั่น แต่เจ้ศรีก็บ่ได้ลงไปหานาง ลงมาในฮางนานางนี่แหละค่ะพี่น้อง เพิ่นว่ามีเห็ดอัน เห็ดเผิ้งตับงัวตับควาย คันสิมีนะคะ บ่ได้คาดหวังหยังนะคะ พาเลาะป่าคือเก่านี่แหละค่ะ พูดทางนั้นก็ลงมาเลยเด้อโว้ย ติดตามไปเบิ่งค่ะ ว่ามื้อนี้นะสิเป็นจังไดค่ะ ไปไกลก็ไปไกลนี่ อาจสิหมานก็ได้นะคะ เอา ไข่นก นี่ไง
ไข่นก
อุ่นๆ อยู่ด้วยนี่นะ เอาไว้นี่แล้ว สองลูก แม่มันมาฝากอยู่นะ โอ้ยเนาะ คือแป่นตายแท้ ไข่นก ฮอดป่าแล้วพี่น้องเอ้ย ฮอดป่าแล้วค่ะ ขอให้หมาน ขอให้หมาน ที่พากันเลาะป่าวันนี้ โอ้ย แป่นหมดแล้ว ป่าขี้ซีฉันแต่ข้าวตะกี้ โอ้ย ต้นไม้บ่มีนะคะ ป่าแถวนี้ทำรายได้ให้เจ้ศรีหลายเติบนะคะ พี่น้อง โอ้ย หาขี้ซีขายสมัยก่อน แต่ขณะนี้ไม่มีต้นขี้ซีแล้วค่ะ ต้นไม้ใหญ่เขาตัดเฮ็ดอันฮั้วเฮ็ดฮาวหมดแล้วค่ะ พาเฮ็ดฮั้วหมดแล้ว ฟืนลงตอกลงเตาแป่นเอิดเติดแล้วค่ะ เหลือป่าเลาะห้วยนี่แหละ ลงไปบัดนี้ ป่าแล้วค่ะ ถึงป่าแล้วค่ะ อ้าย มันเฒ่าแล้ว <laughs> พ้อแต่เห็ดเผิ้งเฒ่า พี่น้องเอ๋ย มันแก่แล้วเนี่ย โอ้ย คนก็เก่า เห็ดก็เฒ่า ซาหมูซาดับซาดี ซาโตซาดีดอกมาก ซาอึดซาอยาก อยากหัวเอ้ย พี่น้องเอ้ย มดแดงก็บ่มีหอดฮังค่ะ หาแหย่ไข่มดแดงนำก็บ่เห็นค่ะ นี่คืออะไร นี่มันคืออะไร โอ้ ได้บ่ เห็นอยู่บ่ โอ้ย ยังมีต่างมาติดเด้ หลายอีหลี บางแน่ผู้แมงอีนะ แตกวุ่นๆ เลย ไม่มีตังมาติดนะ มันบ่ฮ้อง โอ้ย แต่จะได้ตังมาติด ใส่ได้บ่ บ่เห็นพอดอก อะโกย มันโพด มันโพดอะ ชาหมู่ก็คือว่าชาได้ ชาดิบ ชาใด ป้าตัวเองมาน่ะบ่ได้เพาะ อิหยังนำเขา ห้างบ่แดงก็ยังบ่มี อุกอ่างทางใจ บ่เป็นตะกุมลูกกุมผัวแล้วขนาดนี้ พี่น้องเอ้ย หาหยังก็บ่ได้กิน ไม่มีค่ะ ให้ใช้ล่ะ คนน่ะเต็มป่าอยู่ บ่พากันได้อิหยัง ใช้ บ่ได้แย่จังหัง
หังเดียวก็มันบ่มีไข่เนาะ
<laughs> อะก้อย ยังบ่ได้ไปตาได้กินอะไรทำเฮานี่นะ พากันหิวห่อตายอยู่นั่นนี่แหละ โพไปหากินบักตะไคร้ โพโพเด็กๆ เต็มอยู่พุ่น
เฮ็ดได้ไหน
ไปได้ไหม เออ โอ้ หลานเขาอยากสบายดีเพิ่นว่า ได้อิหยังแน่
บอกเขาแม่ ข่อยมาหาเห็ด
ใส่เห็ดนั่น
เฮ็ดดีๆ เฮ็ดดีๆ
ใส่เห็ดนะ
เฮ็ดดีๆ เลี้ยวเบิ่งกล้อง เห็ดก็บ่เห็นว่านี่นี่
ลูกน้อง เห็ดก็บ่เห็น ตาบ่ดีแล้วนั่นแหละบ่ได้กิน
เห็นแต่ผู้
เมื่อบ่วันนี้ โอ้ย จะเป็นเคี้ยวคัก <laughs> ลูกไผคือมาเคี้ยวแท้
ลูกอียอม บอก
โอ้ย
ลูกแม่แจ๊ก
มันไปทางใดแม่น่ะ มันไปทางใดแล้วเดี๋ยวนี้นะแม่ ฮะ ว่ามันคือเงินหลายแท้ มันเอาเงินมาแต่ไส บ่ <laughs> มันมีแต่ยืมเอานำลุงตู่ <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย สิแตกแดกยัดอีหยังดอกขนาดนี้นะ ไปๆ ย่างเลาะกลับ ไปไสก็บ่ได้กินดอกค่ะ มันช่วยนำผู้ขานี่บ่ มันสิมีอีกบ่อันนี้นะ หาขุดเบิ่งดู โตใหญ่เลย
เอาน้ำแน่นี่ เอาไปใส่น้ำแน่นี่
โอ้ย มันยังน้อยๆ นึงนะ เตี้ยมึงเอ้ย ขุดเบิ่ง มึงอย่าซับมาได้ล่ะ ก็คือหูใหญ่ขาวใหญ่ขาว อุ้ยคือผู้ใหญ่เลย
ก้นหยังเฮ้ย
จิโร่
ก้นจิโร่น่ะใหญ่โต
เอานั่นๆ บ่พ่อไปหาขุดหรือบ่เถอะ
เอาเถอะ เอาสิมาเตะอยู่ให้นะ
ออม เอ้ย มึงเจ็บมาเถอะนะ
เอาบ่
ใช้เอามาเบิ่งดู หยิบมาเบิ่งดู อุ้ยใหญ่เติบเลยนะ ใช่ อ๋อ กำลัง อีกจักอาทิตย์หนึ่ง
ไป
พายังสิไปต่อนะนี่นะ ยังสิไปต่อบ่นี่นะ ไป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 หาเลาะแย่เบิ่งดู ยายนี้เมือหรอบ่ ยายนี้น่ะเมือแล้ว เออ ที่ตายแต่ผักติ้วสิมาแกงใช่หยัง เห็ดฮ้อนก็บ่มีนี่ โพดโพ มันก็สมควรออกละวะ มันเป็นนำผู้ขานี่บ่คะ อีตัวซวยบ่นี่ อ้างทางใจเด้ ไม่เจอค่ะ ลอล่า ไม่เจอ เอาลองเบิ่งดูค่ะ แซมเปิลเบิ่งดู
ยังว่ามาถือกระตา
แย่แย่มันเข้าแฮง
ระวังเหรอ
ห้างเทิงอีก เฮ้ย อ่ะ สาย มีแต่แม่คู่คบโคก มีอยู่บ่ เออ ไข่อยู่ เข่าอยู่บ่คะกระตา อุ้ย เข่าอยู่อีห่ามึง เข้าอีก เข้าอีก ยังอีก
เออ
โอ้ เด้ตัวเทิงกับเจ้าก็มีเฮ้ย
คนในห้างใหญ่เดี๋ยว
เออ คอยนะคะ ค่อยๆ นะคะ อะไร
ร้อยห้าสิบขั้นไข่นะจนอันโอโซลง พอบอกเลขวันนี้อีแม่อีแม่อยู่
มันมีเฮ้ยห้างนี้
บ่มีบ่ มันฮักกะเฮ็ดใหม่เนาะ
อันนั้นหันได้จักกว่า
ไม่สาวเพิ่นกระตาบยำย่างอยู่
อันได้สาวเพิ่นได้เดียบ
โอ้ย มีอยู่บ่
เดียบ โอ้ย
ห้างใหม่หรือห้างเก่า ไม่มีค่ะ
ก็บ่ ว่ามันบ่ถือกระตาน่ะเหี่ยบ่แล้ว
อู้ ไข่เนาะ อู้ย บ่ได้กัดไข่
บ่ได้อีสำนั้น
ก็ได้หยิบหนึ่ง
มันรุดออกแล้ว
อย่าคือเขาแย่แล้วแหละ โอ้ โอ้ย มีอยู่ อ้อยไข่ได้อีห่ามึง
ไม่ใช่
เด้นะ
ทางนั้นหักบ่ถือกระตา
เออ อ้า เหี้ยบ่แหละ โอ้ <laughs> ห้างมดแดงก็บ่มีห้างใหญ่เนาะ ปีนี้นะห้างมดแดงอยากอยู่สูงนะ โอ้ย เหี่ยลง เหี่ยลงอัน เหี่ยลงพื้นไปแล้ว สายสาย ได้อีหยัง โอ้ย กินได้เหรอ
แม่มันตายละ
นี่ห้างใบน้อยๆ นี่
มันตาย
ห้างใบน้อยๆ นี่ แม่มันเต็มอยู่นี่
ผู้สาว ผู้สาวบ่เห็นหุ่งเฮ็ดได้ซั่น มันห้าง โอ๊ย มีอะไรเลย มันน่าสิเฮ็ดห้างใหญ่ๆ แน่เนาะ ใบไม้ก็บ่ได้อึดก็ได้ โอ้ย นี่แหละพี่น้องเอ้ย ย่างลงมาเลาะทางห้างหน้านี่แหละ ขึ้นไปวางนี่กับเฮือนยางเจี๊ยบนะคะ ขึ้นมีกระมองเทียงที่พากันมาสอนกุ้ง นางวันนี้นางให้หลานไปส่งบ้านอำมาลา พวกเราบ่ได้ลงมาหานาง เจ้ศรีก็บ่ได้ไปไสค่ะ อันเพราะว่ารถเบิดน้ำมันพี่น้องเอ้ย รถเบิดน้ำมันแล้วก็เลยบ่ได้ไปไสมาไสพี่น้องเอ้ย เพราะว่าน้ำมันน่ะแถวบ้านนี่ก็บ่มีขาย ปั๊มใหญ่ก็บ่มีขาย บ้านน้องแดงก็บ่มีขาย สิบ่ได้ย่างเอาบ่คะ ไปไสมาไสก็บ่ได้ขนาดนี้นะ ก็เลยป่วงอยู่แถวนี้แหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปไสมาไส มาหาเลาะเบิ่งเห็ด เขาว่าเห็ดเผิ่งอันน่ะออกกะบ่เห็นค่ะ ออกแต่ทางอื่น เลยมาหาแหย่ไข่มดแดงนะซุมเอื้อยซุมยายเซ แต่ก็ได้นิดหน่อยค่ะ ไข่มดแดงพอได้แล้วแลง บ่ ยังเห็นงูบ่ ว้าย โชคได้หั่นนะ แต่เก้าใบชมเสี่ยวนั่นนี่ก็มีได้ เฮ้ย แม่ขนุนมีได้นี่เนาะ โอ้ย ไปแต่มาเยืองใช่วะ หักล้มก็เดาะ เนาะ มันต้องสงัด โอ้ย พี่น้องเอ้ย ไปแต่มาเยืองแม่ขนุนนี่ เออ บ่มี บ่ได้กกว่านี่กะ ห้างมดแดงนะกระได ขึ้นกกโพกกว่า ไปหาแหย่ไข่มดแดง ก็บ่ได้ดอกว่า ก็บ่ได้ดอกว่า เห็นเลยบ่ เห็นเลยบ่ ห้างน่ะก็สูงเพียงเมฆกะลีลอนี่ เท่ากำปั้นก็บ่ซ้ำบ่ แหย่ก็บ่ถืก เครียดเนี่ย ออกก้อย เลาะเมือค่ะ เลาะเมือค่ะ ไม่ใช่แหละ มันได้มันหน่อยส่ำใดเดี๋ยวนี้ เอามาดูหน่อยสิ <laughs> ขัดแกงใส่ผักใส่หยังใส่ผักวงผักหวานกะพอได้กิน ศรีคนโก้หากินบ่หมานพี่น้องเอ้ย หาหยังก็บ่ได้ หาหยังก็บ่ได้กิน มาเลาะเซอร์ๆ นี่แล้วค่ะ คันจังซี่แหละ ไข่มดแดงเพิ่นก็ได้หน่อยหนึ่ง เห็ดหอนก็บ่เห็น อยากไปไสมาไสก็บ่ได้ไปค่ะ น้ำมันบ่มีค่ะ บ่มีขายเลย เบิดปั๊มก็บ่มีขายเลย บ่ได้ไปไสมาไสค่ะ พี่น้องค่ะ ว่ามื้อนี้ก็ปลาป่วงอยู่แถวหางนานี่แหละค่ะ ไม่ได้ไปไหนค่ะ เดี๋ยววันที่ 9 พี่น้องเอ้ย อย่าลืมนะคะ เข้ามาเบิ่งมาชมมาเชียร์มาให้กำลังใจพวกทีมงานหุ้นๆ สยองศิลป์เด้อค่ะ บุญผ้าป่าที่เพิ่นสิเฮ็ดสร้างโรงเรียนอยู่บ้านนาดูนั่นแหละพี่น้องเอ้ย จังใดก็อย่าลืมเด้อค่ะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้พวกนางๆ นะคะ ทำบุญร่วมกันเด้อพี่น้อง คลิปนี้ไปละค่ะ บ่หมานคือเก่าค่ะ สวัสดีค่ะ